ในส่วนของชิ้นหลังเราขึ้นห่วงทั้งหมด สามสิบเอ็ด ห่วงค่ะ แล้วเราก็ลงห่วงละสามหลักค่ะ จะได้ทั้งหมด จำนวนหลักจะได้ทั้งหมด เก้าสิบสาม หลักก็เท่ากับ เจ็ด ลาย นะคะทั้งค่ะในส่วนของชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหลังเราก็ต้องทำจำนวนลายให้เท่ากับชิ้นหน้าค่ะ ชิ้นหน้า ข้างละ สามจุดห้า ลาย รวมกันก็จะได้ เจ็ด ลาย เพราะฉะนั้นชิ้นหลังเราควรจะทำให้ได้ เจ็ด ลาย แต่ปัญหาการวางลาย เจ็ด ลายแบบพลิกกลับ เขาจะลายเขาจะไม่ลงตัวนะคะ ให้ดูภาพตามนี้นะคะ ในแบบทั้งหมด เจ็ด ลาย จะได้แบบนี้ ตัวลาย ใน เจ็ด ลายเนี่ย ในแบบขึ้น ทั้งหมด สามสิบเอ็ด ห่วงนะคะ ลงช่องละ สาม หลักปกติเราจะได้ เก้าสิบสาม หลักนะคะ ให้เห็นนะคะ เก้าสิบสาม หลักค่ะ นะคะสำหรับชิ้น หลังค่ะ ค่ะในส่วนของชิ้นหลังหลังจากที่เราถักตั้งแต่แถวที่หนึ่งนะคะ นับตรงนี้เป็นแถวที่หนึ่งจนถึงแถวปัจจุบันเนี่ยคือแถวที่สามสิบค่ะ หลังจากนั้น ความยาวเสื้อได้แล้ว หลังจากนั้นเส้นตรงนี้คือเส้นอกต่อไปเราจะมาลดหลักจุดใต้รักแร้สองข้าง ซ้ายและขวานะคะ คือในแบบเนี่ยได้ทั้งหมด สามสิบแถวนะการลดหลักก็จะเหมือนกับชิ้นหน้าเลยค่ะ
มาดูวิธีขา
ตำแหน่งตรงริมอยู่ในช่วงจังหวะลาย โปร่งค่ะ เราเลื่อนห่วงมานะคะ ในแบบจุดที่กำลังทำคือจุดใต้รักแร้เลื่อนห่วงมาให้ได้หลักที่ห้าค่ะ อันนี้การเลื่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็หลักที่ห้าค่ะ เลื่อนให้ได้หลักที่ห้า จังหวะลายเขาจะอยู่ในช่วงจังหวะที่เป็นโซ่ค่ะ โซ่สองค่ะ ได้อย่างนี้เรามาเจอตรงนี้จะเป็นลายทึบ เราขึ้นในหลักที่ห้ากันโซ่ไปสามนะคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ตรงนี้เราก็ปล่อยลอยไว้เลยค่ะ เลื่อนห่วงมา แล้วพันหัวเข็ม ตรงนี้เราจะเปลี่ยนลาย ตรงนี้จะเป็นลายโปร่ง เราก็ลงหลักตรงนี้เลยค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ในช่วงจังหวะนี้กันจะใส่ ตรงนี้ก็แล้วกัน หนึ่ง นะคะ ใส่ตามลายปกติตรงนี้ แล้วก็ลงตรงนี้ สอง ค่ะ ลายตรงนี้เราก็จะถักเต็มลายนะคะ อันนี้สำหรับแถวที่สามสิบเอ็ดนะ อันนี้คือริมเริ่มต้นค่ะ แถวสามสิบเอ็ดอันนี้จุดเริ่มต้นนะคะ เราถักตามลายมาจนถึงริมอีกข้าง ตอนจบอยู่ในช่วงจังหวะตรงนี้นะคะ เราก็ลงจำนวนหลักให้เหมือนอีกข้างหนึ่งพันหัวเข็ม แล้วก็มาลงที่ช่องโซ่เนี่ยค่ะ ที่ตรงนี้สามหลักหนึ่งสองสามแล้วก็โซ่หนึ่งโซ่สอง ลงหลักนี้นะคะ ก็เหมือนกับตอนที่เราเริ่มต้นเลย พันหัวเข็มแบบนี้ ค่ะ การเกี่ยวสองครั้งนะคะ ลอดผ่านสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแล้วก็ครั้งที่สามค่ะ ก็จะจบสำหรับแถวที่สามสิบเอ็ดนะคะ นี่คือจบ อันนี้คือตัวลาย ค่ะ นะคะ อันนี้คือเริ่มต้นค่ะ สำหรับแถวสามสิบเอ็ดนะคะสองเราก็ยังลดหลักนะคะพลิกกลับแล้วก็ลงหลักตรงริมตรงนี้หนึ่ง
แถวที่สามสิบ
สอง สามเริ่มต้นโซ่สามพันหัวเข็มค่ะแล้วก็มาลงตรงกลางมีสี่หลักลงตรงกลางตรงนี้ ค่ะแต่ว่าตรงนี้เราจะลงแค่สองหลักค่ะเพราะว่าเราลด นะคะตรงนี้ จาก แถวนี้เป็นสี่ตรงนี้เหลือสองค่ะแล้วก็โซ่สามสองแล้วก็ลงตามลายนะคะ อันนี้แถวที่สามสิบสอง ค่ะ ให้ดูริม นะคะริมเขาจะเป็นแบบนี้ ค่ะถักไปจนถึงริมอีกข้างเลยค่ะ แถวสามสองเราถักมาจนถึงริมอีกข้างนะคะจะได้แบบนี้เราลงตรงนี้สองครั้งอ่ะสองหลักแล้วก็พันหัวเข็มเลยแล้วก็มาเกี่ยวจบท้ายด้วยที่โซ่สามนะคะที่เราขึ้นตรงนี้โซ่ที่สาม ตรงไหนเอ่ยเนี่ยค่ะ ตรงโซ่ ที่สามแล้วก็ปลดไหมสองครั้งนะคะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอ่ะแล้วก็ครั้งที่สาม สามครั้งค่ะ แถวสามสิบสองจะเป็นแถวสุดท้ายที่เราลดจุดใต้รักแร้ค่ะสรุปเราแค่สามเอ็ด สามสองนะคะจบสำหรับสามสองค่ะ ค่ะ อันนี้คือที่เริ่มต้นต่อไปแถวที่สามสิบสามเราจะถักแบบตรงๆตามลายก็สลับลายโปร่งทึบปกตินะคะ
สามสิบสาม
แถวที่สามสิบสามคือแถวที่เราไม่ลดแล้วนะคะถักตามลายตรงนี้ตรงนี้เขาเหลือแค่สามหลักนะคะก็จะเหมือนกับจุดริมเหมือนกันนะคะฝั่งตัวเสื้อตรงนี้ เราโซ่หนึ่งสองสาม แล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็ลงตรงนี้นะคะสองหลัก หนึ่ง สองเพราะว่าลายตรงนี้เหลือครึ่งลายค่ะ นะคะแล้วก็ลงตรงนี้หนึ่งสอง แล้วก็ลงลายทึบตรงนี้ นะคะ สำหรับแถวสามสาม ค่ะเดี๋ยวถักไปจนถึงริมอีกข้างเลยค่ะ นะคะแถวที่สามสิบสามเราถักมาจนถึงริมเราใส่โซ่สองตรงนี้ แล้วเราก็ลงลายนะคะลายโปร่งครึ่งลายก็คือลงไปสองหลักหนึ่ง สองค่ะ ริมเราใส่ตรงไหนริมกันก็จะมาเกี่ยวตรงโซ่ที่ สามค่ะการจะเกี่ยว ค่ะตรงนี้ เกี่ยวหลักตรงนี้ ค่ะก็จะจบสำหรับแถวที่ สามสิบสามค่ะต่อไปแถวสามสี่ สามห้าเราก็ลงลายตรงริมนั่นเป็นลายโปร่ง ครึ่งหนึ่งนะคะลงตามผังได้เลยถักแบบตรงๆเลยนะคะจนได้ความยาวของถักสองข้างตรงๆเนี่ยไปจนถึงประมาณแถวที่สี่สิบเก้าค่ะนะคะเดี๋ยวมาเจอกันนะคะสำหรับชิ้นหลังค่ะ ในส่วนของชิ้นหลังถักเสร็จเรียบร้อยนะคะทั้งหมดเราใช้ทั้งหมดห้าสิบแถวค่ะเดี๋ยวการสรุปให้นะคะชิ้นหลังถักให้ดูด้านนี้ดีกว่า นะคะชิ้นหลังเริ่มตั้งแต่ชายเสื้อเราถักแบบพลิกกลับถักตรงๆมาเลยไม่ต้องลดหรือเพิ่มถักตามลายนะคะมาจนถึงมุมนี้จุดนี้คือแถวที่สามสิบค่ะในแบบความยาวสามสิบแถวก็จะได้ตามที่ความยาวตัวเสื้อที่เราต้องการตั้งแต่ชายเสื้อถึงเส้นอกนะคะแล้วจุดตรงนี้คือจุดใต้รักแร้จุดใต้รักแร้เราจะถักไปอีกยี่สิบแถวจะรวมกันเป็นห้าสิบตั้งแต่แถวที่สามสิบเอ็ดเราลดหลักนะคะให้ดูตรงนี้ สามสิบเอ็ด สามสิบสองลดหลักจะเป็นจุดใต้รักแร้แล้วสามสิบสามจนถึงสี่สิบแปดเราจะถักตรงๆตามผังเลยนะคะจะเห็นสองข้าง ก็คือส่วนที่ลดจุดใต้รักแร้จะเหมือนกับ ด้านหน้าทุกอย่างเลยค่ะ ด้านหลังจะต่างตรงด้านหน้าตรงที่เราถักตรงๆตั้งแต่สามสิบสาม จนถึงสี่สิบแปดค่ะพอแถวที่สี่สิบแปดแถวสี่สิบเก้า ห้าสิบเราถักพลิกกลับ ให้ได้ความกว้างจำนวนหลักเท่ากับ หัวไหล่ของชายเสื้อจะเท่ากับ ด้านหน้าเลยนะคะทั้งสองข้างแบบนี้นะคะอันนี้คือแถวที่สี่สิบ เอ่อ สี่สิบเก้า ห้าสิบค่ะส่วนแถวตรงนี้เป็นแถวที่สี่สิบแปดนะคะสรุปสำหรับชิ้นหลังหัวไหล่นะคะก็คือให้ชิ้นหน้ากับชิ้นหลัง
เราจะมาเชื่อมขา
ติดกันแล้วเราก็สอยสองจุดนี้จุดนี้ นะคะแล้วก็ อีกจุดนี้ติดกันค่ะโดยที่ให้ชิ้น หน้าและหลังด้านหน้ากับด้านหลังด้านถูกกับด้านถูกชนกันค่ะเราจะสอยในในด้านผิดนะคะด้านนี้เป็นด้านผิดค่ะ สอยด้วยเข็มโครเชต์นะคะหัวเข็มขนาดเดียวกับที่ถักตัวเสื้อค่ะหลักแรกเราการลงแล้วควักธรรมดานะคะให้มาดูหลักที่สองเลยค่ะค่ะหลักที่สองก็เกี่ยวช่องนี้ อันนี้ก็คือหลักที่สอง ค่ะแล้วก็สาว มานะคะการสอยด้วยควักธรรมดานะคะง่ายดีเกี่ยวแบบนี้เลยหลักถัดไป นะคะ หนึ่ง สองหลักที่สามค่ะดูเป็นหลักๆนะคะเราสอยติดกันแบบนี้ ให้ครบทั้งสองข้างเลยค่ะหัวไหล่นะคะ นะคะ ค่ะถัก นะคะที่เป็น หัวไหล่ค่ะเชื่อมติดกันก็ด้วยควักธรรมดาจะเป็นหน้าตาแบบนี้อันนี้คือด้านผิดนะคะให้ดูด้านถูก ด้านถูกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะการเชื่อมเสร็จทั้งสองข้าง นะคะอันนี้คือรอยต่อค่ะเดี๋ยวต่อไปเราก็มาเชื่อม ตะเข็บด้านข้างนะคะ ด้านข้างตะเข็บด้านข้างนะคะการก็สอยได้ได้สัก ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วสอยด้วยเข็มโครเชต์ด้วยควักธรรมดาค่ะอยู่ในส่วนของด้านผิดนะคะ การจะทำให้ดูตรงนี้เลยเราจะเห็นว่าแถวตรงนี้เขาจะเป็นแนวนี้แถวเป็นแถวแถวนะคะ เราจะลงแถวละสองหลักค่ะจะเห็นหลักตรงนี้หนึ่งหลักสองหลักค่ะทั้งสองข้างเลยนะคะ ลงเดี๋ยวการลงให้ดูตรงนี้อันนี้แถวนี้ ลงหลักนี้ หลักที่เรา ควักธรรมดาไป นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะอยู่ในช่วงจังหวะ ที่เป็น หลักพอหนึ่งคอนะคะเราสาวขึ้นมาแบบนี้เลยเกี่ยว หลักที่หนึ่งแล้วครั้งที่สองเราก็ดูหลักตรงนี้ เราเกี่ยวถ้าเราสามารถเกี่ยวสองหลักได้ก็เกี่ยวนะคะถ้าเกี่ยวฝั่งนี้จะได้หลักเดียว นะคะจะเห็น แบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยว ค่ะก็จะจบแถวนี้ค่ะต่อไปแถวถัดไปก็คือแถวนี้หลักฝั่งนี้ จะเป็นหลักพอหนึ่งคอ ฝั่งนี้จะเป็นหลักที่เราขึ้นโซ่นะคะจะจะสลับกันแบบนี้ ค่ะ แล้วก็ ควักธรรมดา ฝั่งนี้จะเป็นหลักเดียว ฝั่งนี้เราจะเกี่ยวได้สองหลักนะคะ ถักแบบนี้นะคะจนครบทั้งสองข้างเลย อันนี้คือด้านผิดค่ะถ้าเป็นด้านถูกด้านถูกก็จะได้ ลักษณะ ตะเข็บ นะคะ เดี๋ยวทำจนถึง ตรงนี้จุดใต้รักแร้แล้วก็ทำให้เสร็จทั้งสองข้างเลยนะคะ ตะเข็บด้านข้างนะคะ สอยด้วยเข็มโครเชต์ นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้คือด้าน ผิดค่ะ นะคะ ด้วยควักธรรมดา ถ้าเป็นด้านถูกก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นะคะ ตัวตะเข็บให้อันนี้เสร็จทั้งสองข้างเลยค่ะ อีกข้างหนึ่ง นะคะ ข้างหนึ่งเนาะ ตะเข็บด้านถูก นะคะ ภาพเล็ก โดยรวมนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ ขอแบบนี้ อันนี้ก็ตะเข็บด้านข้าง ค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็มาเก็บ ขอบนะคะ เป็นเสื้อแขนกุด เราก็แค่ใส่ เก็บริมนิดหน่อยนะคะ แล้วตรงคอ แล้วก็มาทำสาบ สาบ สาบเสื้อเพื่อใส่กระดุมนะคะ สาบหน้าสาบนะคะ
มาดู
สาบเสื้อค่ะ ด้านนี้เป็นด้านซ้ายค่ะ ด้านซ้ายเราจะติด เราจะสอยกระดุมติดกันเป็นสาบเสื้อในแบบถักทั้งหมด ห้า แถวแบบพลิกกลับด้วยควักธรรมดานะคะ จะเห็นจะเริ่มถักถึงแค่ตรงนี้ส่วนจุดนี้เราปล่อยลอยไว้เลยนะคะ จุดนี้ปล่อยลอยฝั่งซ้ายนะคะ พลิกกลับไปกลับมา ส่วนด้านขวาจะเป็นจุดที่เราใส่รังดุม เราจะต้องต้องทำช่องใส่รังดุม ในแบบใส่รังดุม ห้า จุดนะคะ สาม สี่ เดี๋ยวจุดที่ห้าจะถักให้ดู แต่ว่าด้านขวาการจะเริ่มถัก ตั้งแต่จุดนี้เลยค่ะ ตั้งแต่ชายเสื้อไล่มาแถวที่หนึ่ง นะคะ แล้วก็แถวที่สอง แล้วก็แถวที่สาม ส่วนด้านนี้เราจะเริ่ม ถึงแค่นี้ไม่เริ่มตรงชายเสื้อนะคะ แต่ละข้างไม่เหมือนกันเพื่อที่จะให้ลายเขาอยู่ไปในทางเดียวกันนะคะ ลายจุดเนี้ย เข้าไปในทางเดียวกันนะคะ เดี๋ยวมาดูแถวที่ ใส่รังดุมนะคะ อยู่ในส่วนของแถวที่สาม ในแบบจะพยายามให้รังดุมอยู่ติด ขอบมากที่สุด เขาจะได้ไม่อ้านะคะ ถ้าตรงนี้เราถักปัก ถ้าเราไม่ใส่รังดุมบริเวณเนี้ย เรามาใส่จุดเนี้ย ตรงนี้เขาจะอ้าค่ะ เขาจะ เขาจะงอขึ้นนะคะ กันก็เลยใส่รังดุม จุด จุด จุดริมริมเลยนะคะ ก็รังดุมการเว้นระยะจากให้ดูจากจุดนี้ นะคะใส่ถักโซ่มาสาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ถัก ความห่างของรังดุมด้วย ควักธรรมดาแปดหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ แล้วเราก็มาใส่รังดุมเนาะ ด้วยโซ่สาม จำนวนโซ่ตามความใหญ่เล็กของกระดุมที่เราใช้เลยนะคะ ในแบบโซ่สาม แล้วก็เราถักโซ่เท่าไหร่เราก็ข้ามจำนวนหลักตามที่เราถักโซ่ค่ะ ในแบบสามเราก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม ก็จะเหลือหลักสุดท้าย สี่ นะคะ แล้วเราก็ควักธรรมดา ก็จะจบนะคะสำหรับ แถวที่สามค่ะสำหรับรังดุม ถ้าแถวต่อไปเราจะถักอีกสองแถวแถวที่สี่ในแบบก็จะพลิกกลับแบบนี้เลยนะคะ การไม่ได้ถักให้ดูถักให้ดูแค่นี้ แถวที่สี่พลิกกลับเราควักหลักแรกตรงนี้ แล้วก็ตรงจุดที่เรารังดุมเราใส่โซ่ไปเท่าไหร่เราก็ลงหลักตามจำนวนโซ่ที่เราลงนะคะ อันนี้เราก็ลงไปสามหนึ่ง สอง แล้วก็ สามค่ะ นะคะ แล้วก็ลงตามหลักนี้ ค่ะลงปกตินะคะ ถักตรงนี้แถวสี่ไป ครบแล้วก็ถักอีกแถวเป็นห้าแถวนะคะจำนวนของรังดุม สาบเสื้อนะคะ ถักไปเลยค่ะ นะคะเดี๋ยวมาเจอกันตอนจบ จบทีเดียวนะ อ่ะเดี๋ยวกันถักให้ดูตรงนี้อีกจุดหนึ่งเนี่ยค่ะตรงนี้เราใส่โซ่ไปสามพอเราลงหลักก็ต้องลงจำนวนสามเหมือนกันนะคะ สอง แล้วก็สาม แล้วก็ลงนะคะ แบบนี้ นะคะ ค่ะรังดุมเสร็จเรียบร้อยนะคะห้าจุด ทั้งแล้วก็แถวทั้งทั้งหมดห้าแถวจุดที่หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าจะเห็นว่าจุดริมเราจะให้กระดุมจุดสุดท้ายและจุด แรกเนี่ยการจะให้ติดเลยนะคะเห็นไหมคะจะให้ติด เราก็ลองเทสกระดุมดูนะคะ เนี่ยค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะแบบนี้ ค่ะ ค่ะรังดุมนะคะสาบเสื้อเสร็จเรียบร้อยสอยกระดุมเสร็จเรียบร้อยนะคะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะก็ให้ดูถ้าเราใส่รังดุม ฝั่งขวาการจะใส่เป็นรังดุมก็จะเป็นแบบนี้นะคะส่วนฝั่งซ้ายก็จะถักห้าแถว โดยไม่ต้องใส่รังรังดุมเราสอย กระดุมติดกันนะคะแบบนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะก็ในแบบกระดุมห้าจุด ส่วนตรงชายเสื้อตรงนี้ตรงนี้การใส่ควักธรรมดาไปหนึ่งรอบหนึ่งแถวสองข้างนะคะ ชายเสื้อไม่ได้ใส่อะไรนะคะปล่อยปกติเลย ส่วนคอ ตรงคอเนี้ยเราใส่ สามารถใส่ลายอื่นก็ได้นะคะแต่ว่าการใส่ควักธรรมดาไปสองแถวค่ะ นะคะเป็นควักธรรมดาอยากให้เป็นลายเรียบๆคล้ายๆเสื้อกั๊กนะคะ แล้วก็รอบวงในแขนก็ใส่ควักธรรมดาสองแถวค่ะ ก็จะเป็นเสื้อแบบเรียบๆเราสามารถ ประยุกต์ใส่กับเสื้ออื่นได้ง่ายนะคะถ้าเป็นลายเรียบๆนะคะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับเสื้อตัวนี้ขอบคุณที่ติดตามติดชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ